ครับผมสวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องป้องปาย ทุกท่านทุกคนพี่น้องครับผม ครับ พี่น้องครับผม ตื่นแต่เช้าพี่น้องครับผม พาพี่น้องมายามเบ็ดกบครับ มาใส่เบ็ดตั้งแต่เมื่อคืน ครับได้เหยื่อขี้เดียนมา จากการขุดมันครับ ได้ขี้เดียนมา20 ตัวใส่เบ็ดประมาณ20หลัง ครับพี่น้องครับผม ใส่บ่หลายพี่น้องครับผม ใส่ให้พี่น้องเบิ้งครับ ผมกับเบิ้งครับบ่เป็นการสั่งภาพบ่ได้ซื้อกบมาใส่เบ็ดครับ มาเบิ้งกบถือเบ็ดสิเป็นไดมันสิถือบ่ ครับพี่น้องครับผม อ่ะติดตามชมพี่น้องครับผมไปเบิ้งกันครับพี่น้องครับ นี่ครับ อยู่สิละพี่น้องครับหมองใส่เบ็ดก็ได้ สมองน้ำหัวโนนเนี่ย โอ้ย อึ๊บ เนี่ยยังครับพี่น้อง ครับ เนี่ยยัง ไปก่อนจะถ้าพี่น้อง เลาะเบิ่งกันยังถึงมาปลดเหยี่ยวออก บ่ได้มาเบิ่ง ใส่หมองน้ำหมองน้ำคอนครับพี่น้อง บ่ได้น้ำคอนเอาเจาะไอ้แจะ หลังนี้เป็นไงครับ โอ้หลังนี้เงียบเบิดครับ ต้องใส่ปูกินนี่ มาถืออีกแล้ว ครับมาเบิ่งใส่หม่องรถเกี่ยวพี่น้องครับผมเป็นไงครับ โอ้ยเงี้ยยังครับพี่น้องครับผม กบใหญ่บ่ขึ้นมาบ่ครับแต่เขาเห็นกบใหญ่ขึ้นมาอยู่นี่ได้ นี่ครับลักษณะการใส่ครับ ใส่ยังสิล่ะครับ เงี้ยยัง หาใส่น้ำหมองหัวโน่นล่ะพี่น้องครับผม ได้หวังโน่นแน่แม่นแต่ หม้องใด กบโดดครับกบโดดกบตน ใส่ไปเลยครับ เพื่อจะขึ้นมากิน ครับนี่ครับลังหนึ่ง พี่น้องครับถือกบหน่อยครับ นี่ครับ กบเลยครับนี่กบถือแล้วครับลังหนึ่งครับอึ๊บ อึ๊บนี่ครับการถือครับดูตรงเด้งเด้งสิล่ะ ตึ๊บจวง จวง นี่ครับอึ๊บตึ๊บฮึบ โดดโดด อึ๊บ ปลดขึ้นมาครับนี่ครับ กบครับ ตัวแรกครับตัวแรก อึ๊บ ขึ้นมาปลดครับพี่น้องครับ นี่แหละครับหนึ่งแต้มครับกบตัวใหญ่ครับพ่อปนดีๆ หนึ่งแต้ม กินใส่ขี้เดียนใหญ่ครับ ปึ๊บ นี่ครับเรียบร้อย หนึ่งตัว ครับ บรรยากาศ ยามเบ็ดกบยามมื้อเช้าพี่น้องครับ ยามต่อไปครับพี่น้อง ครับตอนนี้ก็ตะเวนขึ้นแล้วพี่น้องครับผมบรรยากาศเป็นไงพี่น้องครับผม เขาเขียวงามยามมื้อเช้าครับ กับบรรยากาศการยามเบ็ดครับ หาหม่องใส่บ่ค่อยพอใส่ยามขึ้น หาใส่น้ำหัวโนน ห้อยเกี่ยวเข่าครับ ยามมื้อเช้าก็เลย พาพี่น้องมายามชมบรรยากาศไปน้ำครับพี่น้อง บางคนก็สิเคยใส่ แต่สิหมานกว่านี้พี่น้อง แต่ว่า วันนี้ก็พามายาม แบบ ปัจจุบันทันด่วนเลยพี่น้อง ไปลุ้นกันครับพี่น้อง อุ้ยมีแต่เหยื่อยั่ง ครับ หลังนี้ครับเหยื่อยั่งครับ ห้อยกบขึ้นมากินนะครับแต่ว่าเหยื่อยั่งกินมาหมดครับ ครับเบื้องในนี้ข้างล่างนี้ครับพี่น้องครับ ห้อยกินด้วยครับพี่น้อง ห้อยเหยื่อหลอนด้วยครับพี่น้อง กินบ่ถือครับ กินฮอด จีเดียนแล้วก็ ว่างครับ ต่อไปครับพี่น้องครับผม มาลุ้นกันต่อไปพี่น้องครับผมว่าจะได้หรือบ่ได้อีกครับ บ่ได้หาหม่องใส่เบ็ดตะเวนครับ ก็เลยบ่รู้จักว่าสิใส่หม่องใด พี่น้องครับ หลังนี้เป็นไงพี่น้อง ห้อยหลุดครับพี่น้อง ไม่หมุนเอาครับเลยครับ ว่ายังกินบ่นี่ เสียดายครับพี่น้องครับผม หลุดครับ โอ้ย ไม่หลุดแบบนี้เลย ไม่หลุดครับไม่หลุดเสียดายครับ พี่น้องครับเบ็ดจังหมดเลย โอ้ย นี่ครับพอได้ยามครับ หลังนี้เป็นไงพี่น้อง หลังนี้เยี่ยยังครับ โอ้เสียดายหลังมันหันครับ หลังมันหันห้อยหลุดครับ ใส่กบใหญ่ กิน หลังนี้เขาห้อยหลุดจะได้นี่ ห้อยกบกินอยู่นี่ ครับ มื้อนี้กับบ่หมานเป็นดอกพี่น้อง ครับได้กบหน่อยตัวหนึ่งครับ ครับ เบ็ด20หลัง บ่ได้หาเวลาใส่มีห้อยหลุดอยู่ห้อยหนึ่งยามบ่ทัน เอาสนิพี่น้องครับผม ขอบคุณที่ติดตามด้วยพี่น้องเด้อครับผม ติดตามเรื่อยๆพี่น้องครับผมสำหรับวันนี้ขอลาพี่ลาน้องสำนีพี่น้องครับผม ครับผมสวัสดีครับ